ครับสวัสดีครับวันนี้พามาชมนะครับ พามานั่งชิวๆครับ ที่รักนาคาเฟ่นะครับที่ อยุธยานะครับ เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศภายในกัน วันนี้เป็นเสาร์อาทิตย์นะครับคนน่าจะเยอะนิดนึง รถก็เยอะเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภายในกันครับ เห็นว่าขึ้นชื่อนะครับ รักนาอยุธยานะครับ มีก๋วยเตี๋ยวมีสเต็ก นี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยวเรามา ชมบรรยากาศภายในของคาเฟ่ดูนะครับ โอ้ก็สวยอยู่ครับพอมองจากด้านนอกก็สวยครับ นี่ครับ โอ้บรรยากาศสวยครับ อันนี้ที่สั่งอาหารนะครับอยู่ด้านนี้ เดี๋ยวอาหารเดี๋ยวเรา ค่อยมาดูกันนะครับว่าเราจะทานอะไร มีกุ้งด้วย สดๆเลย ตรงจุดนี้นะครับมีกาแฟมีสเต็กมีก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นอาหารสั่งแล้วก็ไปนั่งชิลๆด้านนู้นเลยครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในกันนะครับ อันนี้ก็ที่นั่งอีกด้านหนึ่งครับตรงนี้ในร่ม บรรยากาศก็ดูท้องนาครับชิลๆเลยครับสวยครับ อยู่อยุธยาเองครับไม่ไกลจากกรุงเทพครับสามารถมาเที่ยวชมได้นะครับ นักท่องเที่ยวชอบครับอย่างนี้ครับ สวยครับ อันนี้คือซุ้มที่เดินเข้ามานะครับ สวยครับ อยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับ บรรยากาศดีมากครับ นี่วันเสาร์อาทิตย์นะครับคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ มานั่งชิลๆได้นะครับบรรยากาศสวยมากครับ ด้านนี้เป็นด้านสั่งอาหารนะครับ สั่งอาหารเสร็จแล้วก็มานั่ง ชิลๆด้านนี้ได้เลย ด้านนี้นะครับด้านนี้เป็นพื้นที่รับรองนะครับ พื้นที่รับรองตรงนี้นะครับถ้าใครจะเข้าก็เสียค่าบริการครับท่านละ20 บาทเองครับ นี่ครับสวยครับ อันนี้รถไฟเล็กครับให้เด็กนั่งผู้ใหญ่ก็นั่งได้ครับ สถานีรถไฟรักนานะครับน่ารักครับ มาเที่ยวกันได้นะครับชิลๆครับ บรรยากาศอยู่กลางท้องนาเลยครับ อันนี้ที่เขามาทานอาหารกันนะครับ นี่ครับมาดูบรรยากาศกันได้ครับ มีจุดที่นั่งเยอะเลยครับ
เอ๊ะถือไว้หน่อยอยู่ม้วนนี่กัน
ควายบุญเลิศกับบุญมา บรรยากาศสวยมากเลยครับ สามารถมานั่งชิลๆได้นะครับ มีร้านอาหารมีอาหารให้ทานครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ ทำคลิปใหม่ๆนะครับ ให้ได้รับชมกันสำหรับคนที่ไม่มีเวลามาเที่ยวนะครับ ก็มาติดตามเพจเราได้ครับ สถานที่เที่ยวสวยๆงามๆครับ นี่ครับ
ราคาอาหารก็ไม่แพงนะครับเนี่ยครับสเต็กแซลมอนตัวนี้แค่189 บาทเองนะครับ สเต็กหมูพวกนี้ก็160 กว่าบาทครับ ถือว่าราคาก็ไม่แพงครับสำหรับวิวหลักล้านอย่างนี้นะครับยังไงก็มาเที่ยวชมมานั่งชิลๆกันได้นะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพมากครับ รักนาคาเฟ่นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ